คริปโตเทส สองพันยี่สิบเอ็ด กอไก่ ลอลิง ต่อเต่า สหรัฐอเมริกาประกาศเลื่อนพิจารณาคำขอเปิด Bitcoin อี ที เอฟ ของทั้ง สี่ บริษัทออกไปปลายปี กฎหมายและรัฐบาล สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศสหรัฐอเมริกา เซก ได้ออกมาประกาศเลื่อนเส้นตายในการตัดสินใจอนุมัติคำขอเปิดกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ สี่ รายการที่กำลังรอการอนุมัติไปอีก พวกเขาให้เหตุผลว่าจะต้องใช้เวลาเพิ่มเติมในการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงกฎที่เสนอซึ่งจะช่วยให้ตลาดหุ้น NASDAQ สามารถจดทะเบียนและซื้อขายหุ้นของ Global X Crypto Valkyrie และ WisdomTree Bitcoin อี ที เอฟ เอส คณะกรรมาธิการพบว่ามีความเหมาะสมที่จะกำหนดระยะเวลานานขึ้นเพื่อดำเนินการกับการเปลี่ยนแปลงกฎที่เสนอเพื่อให้มีเวลาเพียงพอในการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงกฎที่เสนอและความคิดเห็นใดๆ การตัดสินใจของกลอลิง ต่อเต่า เกี่ยวกับ Valkyrie Global X WisdomTree และ Crypto อี ที เอฟ จะครบกำหนดในวันที่ แปด ธันวาคม ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สิบเอ็ด ธันวาคม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคมตามลำดับนอกจากนี้ Bitcoin อี ที เอฟ ของ Valkyrie จะเป็นกองทุนเดียวที่ลักษณะผลิตภัณฑ์ของตลาดถูกเชื่อมโยงกับตลาดซื้อขายล่วงหน้าของ Bitcoin มากกว่าที่จะอ้างอิงโดยตรงกับ บี ที ซี ความล่าช้าเกิดขึ้นหลังจากแกรี่ เจนสเลอร์ประธานกลอลิง ต่อเต่า ส่งสัญญาณสนับสนุนที่เป็นไปได้สำหรับ Bitcoin อี ที เอฟ แบบฟิวเจอร์ เกี่ยวกับเครื่องมือการลงทุนที่เข้าถึงสินทรัพย์คริปโตเมื่อต้นปีนี้มีกองทุนรวมแบบ Open End หนึ่ง เปิดตัวที่ลงทุนใน Chicago Mercantile Exchange ซี เอ็ม อี และซื้อขาย Bitcoin บี ที ซี Future ต่อจากนั้นเราเริ่มเห็นการยื่นเอกสารภายใต้กฎหมายด้านบริษัทการลงทุน เกี่ยวกับกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ต้องการลงทุนใน Bitcoin Future ที่ซื้อขายด้วย ซี เอ็ม อี เมื่อรวมกับกฎหมายหลักทรัพย์ของรัฐบาลกลางอื่นๆ ข้อกฎหมายปี สี่สิบ ให้การคุ้มครองผู้ลงทุนที่สำคัญสำหรับกองทุนรวมและ อี ที เอฟ ผมหวังว่าจะได้ทบทวนเอกสารดังกล่าวจากเจ้าหน้าที่ ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม